สวัสดีครับอยู่กับผมครับผม Bank Channel นะครับวันนี้ก่อนไปรับชมคลิปนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ผมก็มาแกะกล่องสำหรับ Realme รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นตัว C75X ต่อยอดจาก C75 เดี๋ยวดูให้นะครับว่า แตกต่างจากรุ่นพี่ยังไงนะครับ มาแล้วนะฮะตอนนี้ แกะกันเลยนะครับผม นะฮะไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ เปิดมาก็เจอน้องก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของตัวอุปกรณ์ก่อน มีตัวสายชาร์จหัวอะแดปเตอร์นะฮะนี่เป็นรองรับ fast charge 45 วัตต์นะฮะ ยังไม่ใช่ C to C นะฮะเป็น USB to C นะฮะ นะครับผมดีไซน์สวยเลยนะฮะ สีที่แกะนี่เป็นสีดำนะครับผมตอนนี้มีสีชมพูด้วยนะ เดี๋ยวขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูนะครับ นะครับสีดำเลยนะครับผมสวยเลยทีเดียว
พี่แบงค์ที่ร้านมีรถเข็นแบนๆไหม
นะครับ
ไม่มีเลย
ถ่าย YouTube กัน
อ๋อโอเค
นะครับสวยเลยนะฮะทรง นะครับฝั่งนี้ก็เป็นตัวถาดใส่ซิมนะครับ ดีไซน์สวยนะฮะ ข้างล่างก็เป็น USB Type C แล้วก็ลำโพง นะครับ นะครับคล้ายๆตัว C75 นั่นแหละฮะแต่ว่าราคาจะถูกกว่านะครับ เดี๋ยวบอกราคาท้ายคลิปนะครับว่าเท่าไหร่เนาะ นะครับดีไซน์ออกแบบสวยเลยนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องเลยทีเดียว นะครับระหว่างที่เราเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัว อุปกรณ์ในกล่องกันว่ามีอะไรให้อีกนะครับ มีเคสให้นะฮะ กับตัวถาดกับตัวจิ้มซิม นะครับ เป็นเคสซิลิโคนนะฮะใสๆเนาะ ขอบก็กันกระแทกได้อยู่นะครับผม นะฮะ นี่นะครับอย่างน้อยๆทาง Realme ก็ ยังมีแถมให้ด้วยนะครับ ครับ อุปกรณ์สายชาร์จครบเลย นะฮะ เดี๋ยวเรารันไปหน้า จอตอนเปิดเครื่องเลยนะครับผมสุดท้ายเลยนะครับหลักๆเลยนะฮะได้มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP69 ด้วย นะครับ Amount Shield Protection ก็คือหมายความว่าในเรื่องของการันตีความแข็งแกร่งความทนทานของตัว Realme C75X ด้วยนะครับนะฮะ ได้รับมาตรฐานจาก SGS ด้วยนะฮะระดับ 5 ดาวเลยทีเดียว นะครับแบตเตอรี่ 5,600 มิลลิแอมเลยนะครับ รองรับ fast charge 45 วัตต์ด้วยนะฮะ rate หน้าจอ 120 เฮิรตซ์นะฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนได้ดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวดูหน้าจอนิดนึง นะครับตัวนี้ก็หน้าจอ refresh rate สูงเลยทีเดียว 120 เฮิรตซ์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นตัว C75 เนี่ยจะแค่ 90 เฮิรตซ์นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไส้ในรายละเอียดแต่ตัวนี้ได้เปรียบที่ว่าได้เป็น Android 15 แล้วนะฮะ Realme UI ตัวใหม่ 6.0 ด้วยนะครับผม นะครับ Dynamic RAM ในตัวได้อีก 12 นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแบบว่าเปิดแอปเนาะ อย่างเช่นเปิดแอปดูหนังฟังเพลงอย่างเงี้ยครับกลัวแอปจะไม่พอก็เข้ามา Dynamic RAM ได้ด้วยนะฮะ Android 15 นะอย่างที่บอกเมื่อกี้เวอร์ชัน นี่นะฮะ เดี๋ยวให้ดู เป็น 15 แล้วนะครับ เดี๋ยวบอกว่า Android เวอร์ชันไหนนะครับ นะครับเป็นเวอร์ชัน15 นะตัวเนี้ย นะครับไม่ต้องไปอัปเดตนะครับผม นะครับใส่ให้จุกๆเลยทีเดียว นะครับครบเครื่องเลย นะครับ CPU ก็เป็นตัว Dimensity เนาะCPU เป็นตัว Dimensity ด้วยนะครับ ตัว Helio G81 Ultra นั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูเรื่องเสียง ก็เรื่องเสียงนะครับสามารถ boost เสียงได้ถึง400ระดับเลยทีเดียว นะครับกันน้ำกันฝุ่น IP69 นะครับลึกเมตรครึ่งเดียว นะครับตัวนี้มีค่ามาตรฐานของกันน้ำกันฝุ่นด้วยเนาะ นะครับรองรับ Type C ด้วยนะฮะ ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะราคาไม่แรงเนาะบอกเลยแล้วกัน 4,999 บาทนะครับ แรม628 กิก นะครับ โหมดกล้องก็นะฮะ มี Portrait นะฮะเพิ่มเติมต่างๆพาโนรามากล้องโปรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะภาพยนตร์ timelapse วิดีโอคู่นะครับ
มันมี A06 5G กับ A06 ธรรมดาลองคุยกับเขาดู
มี night mode ด้วย นะครับ กล้องไม่ได้เจาะจงมากนะครับบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้ถึงรีวิวนะครับพรีวิวให้เพื่อนได้ดูเนาะแกะกล่องให้ดูก่อนนะครับ นะฮะสวยเลยทีเดียวนะ
เชิญหมายเลข 45111ที่ช่อง
นะฮะก็
1
พาเพื่อนมาดูนะครับผมนะฮะสำหรับมือถือรุ่นใหม่ของทาง Realme นะครับผม
เชิญหมายเลข 0009 ที่ช่อง
นะฮะ เอามาฝากเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับหรือ
2 ค่ะ
เพื่อนๆที่ติดตามอยู่นะครับผมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับผมประมาณนี้นะครับพามาอัปเดตสำหรับ Realme ตัวใหม่ก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ